9 ขั้นตอนมือใหม่เริ่มต้นทำออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้จากการทำออนไลน์ ให้ทำ 9 ขั้นตอนนี้ 1. เรียน ให้คุณเริ่มต้นจากการเรียนรู้ไปหาความรู้เกี่ยวกับการสร้างเงินบนออนไลน์ วิธีสร้างเงินบนออนไลน์ การทำเงินบนออนไลน์ว่าคุณต้องมีความรู้อะไร คุณต้องมีทักษะอะไร คุณต้องฝึกอะไร เรียนเพื่อเอาไปสร้าง ไม่ใช่เรียนเพื่อให้รู้เฉย เรียนแล้วคุณต้องเอาไปสร้างอย่างน้อยวันละ 1 ชั่วโมง 2. เปิดช่อง เมื่อคุณไปเรียนรู้แล้วว่าการที่คุณจะทำออนไลน์ มันต้องมีช่องเพื่อใช้ในการสื่อสาร เพื่อทำให้คนรู้จักคุณ เพื่อให้คนมาเจอคุณ คุณต้องเอาความรู้นั้นมาทำจริง มาเปิดช่องของคุณ ไม่ว่าจะเปิดช่องบนเพจ Facebook หรือ TikTok เพื่อใช้ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ตัวเอง โปรโมตตัวเองทำให้คนรู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณเชี่ยวชาญอะไร หรือคุณมาขายอะไร 3. ฝึกเขียนโพสต์ เมื่อคุณเป็นมือใหม่ คุณยังเป็นคนที่ทำคลิปไม่เป็น ยังไลฟ์ไม่เป็น ให้คุณเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเขียนโพสต์ และโพสต์ลงไปตามช่องทางต่างๆ ที่คุณเปิดไว้ โดยเอาความรู้ที่คุณไปเรียนมาแล้วมาสรุป แล้วเขียนโพสต์แชร์ความรู้ที่คุณได้เรียนมาให้กับคนอื่น เพื่อทำให้คนอื่นรู้จัก และเป็นการฝึกตัวคุณเองในการเริ่มต้นทำคอนเทนต์ เริ่มต้นเขียนคอนเทนต์ 4. ฝึกถ่ายรูป ฝึกแต่งรูป แล้วทำโพสต์ เพราะการที่คุณฝึกถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นรูปของคุณเอง หรือรูปของสินค้า เพื่อใช้ในการทำโพสต์ จะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งในการถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นรูปสินค้ารูปของคุณให้ออกมาดูสวยดูดีทำให้คนสนใจทำให้คนอยากซื้อทำให้คนอยากติดตาม 5. ฝึกถ่ายคลิป การที่คุณฝึกถ่ายคลิปจะทำให้คุณได้พัฒนาทักษะ เรียนรู้ทักษะในการตัดต่อ ทักษะในการสื่อสาร และทักษะในการเล่าเรื่อง 6. การตลาด คุณต้องไปเรียนรู้เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ว่ายุคนี้เขาทำกันยังไง เพราะถ้าวันนี้คุณมีทักษะคุณมีความรู้แล้ว คุณมีสินค้าแล้ว แต่คุณไม่รู้เรื่องของการทำการตลาด มันจะทำให้คุณขายไม่ได้ ไม่ว่าจะการตลาดบนเพจ Facebook การตลาดบน TikTok ว่าเขาทำการตลาดแบบไหน เขาทำการตลาดอย่างไร มันจึงทำให้เขาขายได้และสร้างเงินจากการทำออนไลน์ได้ ซึ่งการทำการตลาดออนไลน์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ คือการที่คุณออกมาขายตัวเอง ออกมาสร้าง Personal Brand ผ่านการทำคลิป ผ่านการทำไลฟ์เพื่อให้คนเห็นหน้าคุณบ่อยๆ เห็นคุณบ่อยๆจำชื่อคุณได้จำหน้าคุณได้ และรู้ว่าคุณสร้างคุณค่าอะไรให้กับเขา มันจะทำให้คุณเป็นคนเลยที่ประสบความสำเร็จและสร้างเงินจากออนไลน์ได้ 7. พัฒนาอยู่เรื่อยๆ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าวันนี้คุณไม่พัฒนาขึ้น คุณจะสร้างเงินจากมันไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องขยายตัวเองทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นในเรื่องที่คุณทำด้วยการไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณทำเพื่อทำให้ตัวคุณเก่งขึ้นกว่าเดิม เชี่ยวชาญมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณจะสร้างเงินจากมันได้ ยุคนี้คนจะวิ่งเข้าหาผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น 8. การขาย เพราะการขายมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสร้างเงินจากออนไลน์ได้ คุณจึงต้องไปเรียนรู้ทักษะการขาย วิธีการพูดขาย วิธีการ tie-in วิธีการทำคลิปขาย วิธีการทำไลฟ์ขายว่าเขาพูดกันแบบไหน เขาปิดการขายในไลฟ์กันอย่างไร เมื่อคุณมีทักษะในการขาย คุณรู้วิธีการขาย วิธีการปิดการขาย มันจะทำให้คุณขายสินค้าขายของได้ และทำให้คุณสร้างเงินได้ 9. ทำซ้ำๆ เพราะการที่คุณจะประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์ คุณต้องทำเรื่องนั้นซ้ำๆ ทำมันทุกวัน ทำมันอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณทำมันซ้ำๆ ทำอย่างสม่ำเสมอ ตัวคุณจะเก่งขึ้น คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น และสร้างเงินจากมันได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะสร้างเงินจากการทำออนไลน์ แต่ไม่เคยทำมาก่อน ไม่มีความรู้ ไม่มีพื้นฐาน ครูมีคอร์ส 21 วันออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปร ที่จะเปลี่ยนคุณเป็นออนไลน์มืออาชีพ และสร้างเงินจากการทำออนไลน์ได้ ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนตั้งแต่การเริ่มสร้างช่อง เปิดช่อง การเขียนโพสต์ การถ่ายรูป การตัดต่อวิดีโอ การทำคลิป การทำไลฟ์ การสร้าง Personal Brand ยังไงทำให้คุณขายได้ การสร้างกลุ่มลูกค้า การสร้างตลาดของคุณที่คุณไม่ต้องไปแข่งเรื่องราคากับใคร การตลาดและการขาย วันนี้ครูมีราคาพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ จากราคาเต็ม 17,900 เหลือ 7,900 สนใจทักมาที่ LINE แอดที่ครูไก่โต้งขึ้นไว้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนชีวิตจากการทำออนไลน์ไปด้วยกัน